Everyone silence.
โอ้โห พิสูจน์ความเงียบกริบของโคเชล่านะทุกคน เอาฟังกันอีกที เดี๋ยวจะหาว่าไม่เงียบจริง เงียบกว่าเป่าสาก
Everyone silence. Listen to my money talk.
นี่แหละค่ะเงียบจนขนลุกนะคะ แล้วมีหยุดหยอดนะคะสายสายตาไปมานะ ก่อนที่จะร้องต่อด้วยนี่แหละค่ะลาลิสาของเรานะคะ ไม่เคย drop ไม่เคยแผ่วจริงๆ แล้วงานนี้แอดบอกเลยนะว่า อยู่ท่ามกลางแดนเซอร์นะ พี่ๆทีม ยู เอส เอ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเขาเต้นแรงมากเห็นไหมหุ่นเขาจะสะบึมกว่าทางพี่แดนซ์ วาย จี ใช่ไหมแต่ว่าน้องลิสของเราเนี่ยคืออยู่แบบว่าโดดเด่นนะ ไม่ใช่กลมกลืนด้วยนะสามารถอยู่แบบผู้นำได้นะ อยู่ข้างหน้าแนวหน้าเลยแล้วก็เต้นนำสมกับเป็นนักร้องนำแบบนี้นะคะ เรียกว่าไม่จมไม่หายแม้ว่าแดนเซอร์จะฟาดแรงแค่ไหนก็ตาม ก็ฟาดกลับไปเลยสิคะ แถมฟาดนำไปเลยด้วยนะคะ ซึ่งมีความแตกแตนไม่ไหว เมื่อกี้ใครดูอยู่บอกว่าแพมเพิร์สต้องมาแล้วนะ เออ ใครที่อั้นไม่อยู่นี่คือ อืมราดแน่แล้วนะคะ ในความแซ่บของน้อง แล้วบอกเลยว่า Lisa เนี่ยเวลามันเนี่ยชีเอาไม่อยู่จริงๆ ตัวเองก็เอาไม่อยู่นะคะ แปลงเนื้อร้องเนื้อร้องมาเสร็จสรรพนะคะ พูดได้คำเดียวงานนี้ถึงจะแรงแค่ไหนก็ต้องยอมแรง ฟังทันกันหรือเปล่าทุกคนต้องขออนุญาตแรงจริงๆนะคะ อันนี้เวทีอินเตอร์ค่ะ ก็ fucking money กันไปเลยสิคะ ส่วนอีกท่อนนึงมันแรงขึ้นไปอีก motherfucking money ค่ะทุกคน โอ้โห มาฟาดแบบนี้ฝรั่งนี่ร้องกรี๊ดเลยนะ
Motherfucking money, yeah.
บอกแล้วว่าแรงจริงนะคะ เอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ที่หลายคนตั้งคำถามนะ รวมถึงแอดด้วยนะว่า เอ้ย น้องจะออกมาเซอร์ไพรส์อะไรบ้างกับเพลงน้อง ช่วงโซโล่ที่มีสั้นๆนะคะ ล่าสุดก็เหมือนเวลามันจำกัดเนอะทุกคนก็ต้องให้เกียรติกันละกันก็คือโซโล่แค่เพลงเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ของน้องแชงกับน้องลิสเนี่ยมีไอเดียคล้ายกันนะ ก็คือมีการรวมเพราะว่าน้องมีสองเพลงในโซโล่ใช่ไหมมีขึ้นต้นมาหน่อยนึงอ่าสำหรับหนึ่งเพลงแล้วก็โชว์เพลงยาวๆไปอยากโชว์เพลงไหนก็เลือกเอา ของน้องลิสก็ขึ้นมาเปิดตัวด้วยลาลิสาก่อน ปึ้งเสร็จสรรพนะคะ ก็ตามด้วย Money แบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ เพราะเพลงนี้สายอินเตอร์เขาชอบอยู่แล้วนะคะ เราครองชาร์ตหมดทั้งเมกาเหนือเมกาใต้ยุโรปอะไรเราก็ครองมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นร้องตามกันได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะน้องนี่จัดให้ด้วยการแปลงเนื้อร้องเอาแบบแรงๆกระแทกปักปักปักเข้าไปเลยทีเดียวนะคะ โดนใจมากเรียกว่าหน้าเวทีนี่คอนเคินอยู่ไม่เป็นที่แล้วไฟกระพริบกันแรงมากเลยทีเดียวนะคะก็ได้เต้นกันแบบเต็มที่เลย ถ้าเกิดว่าเห็นหน้า Lisa คนนี้แล้ว แล้วก็ซึ่งเต้นก็ไม่ drop ลูกเล่นก็คือจัดหนัก ตั้งแต่แปลงเนื้อร้องลักษณะการเต้น ซึ่ง Everyone Silent ก็อย่างที่บอกค่ะ โอ้โห แพรวพราวมากนะ น้องถือว่าเจนจัดที่สุดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ประสบการณ์ค่ะทำให้เก็บขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ inner แต่ละเวทีเนี่ยส่งผลต่อน้องลิสอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะคะ ว่าจะไปอารมณ์ไหน entertain แบบไหน วันนี้เท่าที่สังเกตค่ะ ก็จะมีประชาสัมพันธ์ชายองนะคะ พูดเยอะหน่อย <laughs> เป็น พี อาร์ ทีมก็จะพูดเวลาแบบอยู่บนเวทีไปตามคอนเสิร์ต จะเป็นหน้าที่น้องแชงจับไมค์แต่น้องลิสของเราวันนี้พูดน้อยเต้นหนักค่ะ เต้นกันแบบจัดๆเลยจะเห็นว่า มีหลายช่วงที่น้องหยุดหอบหายใจ คือเหมือนกันทั้งสี่สาว แต่น้องลิสก็จะแบบ <laughs> เหนื่อยหน่อย คือน้องคือเต้นไม่หยุดจริงๆนะทุกคน แล้วก็แบบว่าแรงทุกเพลง เออ วันนี้เพลงเร็วเยอะด้วยสำหรับ Blackpink นะ เพลงเร็วทั้งนั้น มันมากอะ่ะ เออ บอกได้คำเดียวนะคะ ก็นี่แหละเป็นเซอร์ไพรส์ใน Money นะคะ น้องนี่ตัวแรงจริงๆ จนหลายคนบอกว่าโอ้ชิลแรง ฝรั่งก็ยังเอาไม่ลงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นงานสายอินเตอร์งาน entertain เนี่ย Lisa คือตัวเล็กมาก แต่ว่าน้องเนี่ยเอาอยู่จริงๆ แล้วก็เรียกว่าสะกดทุกสายตาด้วยลีลาการแสดงของน้อง แล้วก็ performance ที่บอกเลยว่าอินเตอร์จัดเลยทีเดียวนะคะอ่ะประมาณนี้วันนี้มาเมาส์กันว่าเนื้อร้องก็แปลงก็เปลี่ยนนะจ๊ะ เพื่อให้เข้าไม่ใช่ว่าจะมาแบบเออไก่กาอาราเร่ไม่มีนะคะ บอกได้เลยว่าสุดปังจริงๆค่ะ จากแม่หน้าม้าเหล็กนะคนก่อนหางโพนี่ สู่วันนี้นะน้อง Lisa Money ที่ทุกคนจะแบบ everyone silent นะหลังจากเงียบกิ๊บคราวนี้ก็กรี๊ดให้มันสุดแรงเกิดไปเลยนะคะ นี่คือลาลิซ่าในภาพจำใหม่ๆ นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้แอดไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ